สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกคนผมพี่วิคนฝั่งทวยนะฮะ พบกันอีกแล้ววันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด นะฮะ ก็ผมอยู่จุด ไหนนะฮะของประเทศนี้ก็อยู่ที่ วัดอรุณวาราช วรารามนะอ่ากรุงเทพแล้วนะครับ นี่ผมมา นัดเพื่อนนะฮะ meeting เล็กๆน้อยๆที่บริเวณ ข้างๆวัดอรุณนะฮะเป็นจุดที่ นั่งชิลๆนะฮะทาน น้ำเย็นๆนะฮะ เวลาที่ผมมานี้ก็ประมาณ บ่ายสี่โมงนะฮะก็เย็นแล้วแดดร่มลมตกนะฮะ ก็จะมี บรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่มาเดินเล่นนะฮะที่วัดอรุณนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ <coughs> จะพาไปดูนะ นะฮะ ดูนะครับก็ก็ผมกำลังจะเดินไปจุด ที่ เป็นลาน นะฮะค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะฮะวันนี้ก็เป็นวันกลางสัปดาห์ก็ไม่ค่อย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็จะประมาณ หนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเย็นกว่านี้จะจะคนจะเยอะกว่านี้ นะ นะบริเวณนี้ก็เห็นไหมฮะ จะเป็น พื้นที่กว้างขวางใหญ่โต โอ้แดดก็ยังไม่ตกนะฮะสี่โมงครึ่ง แดดกำลังดีเลยนะฮะนี่ข้างหลังผมเห็นไหมครับ พระปรางวัดอรุณนะฮะราชวรารามนู่นนะฮะ สวยงามมาก เป็นจุด ท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวแล้วคนไทยก็ชอบมาเที่ยวนะฮะพระปรางวัดอรุณ นู่น เห็นไหมฮะก็จะ มองไกลๆก็จะสวยงาม มาก เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ คนก็นิยมมาเที่ยวกัน พอสมควรนะฮะ นี่นะครับ ผมก็เดินพาดู พาเดินรอบๆนะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวก็ สวมชุด นะฮะ ไทยนะฮะ มีให้เช่าด้วยมีให้เช่ามีชุดไทยให้เช่า นะฮะ เห็นไหมฮะก็ เนี่ยพอเดินในร่มแล้วก็จะเย็น ไม่ร้อนไม่ร้อนนะฮะมาได้ทางซ้ายเห็นไหมฮะ วัดอรุณราชวรารามนะครับ แล้วก็ จุดที่ผมนัดเพื่อนๆก็อยู่ตรงนู้นนู้นนู้นนะฮะ เป็นจุดที่ สั่งน้ำเครื่องดื่มนะฮะ กาแฟวัดอรุณนะฮะชื่อ ร้าน เนี่ยเป็นจุด แห่งเอาเล็กๆน้อยๆนะฮะได้ชมบรรยากาศสถานที่นะครับ โอเคนะครับ ตามมานะครับ มาชมกันพระปรางวัดอรุณนะฮะอยู่เบื้องหลังผม เห็นไหมครับสวยงามมาก เป็นจุดที่จะมาชมความสวยงามอีกจุดหนึ่งนะพระปรางวัดอรุณพร้อมกับมาจิบ เครื่องดื่มมาเย็นๆนะฮะกับเพื่อน โอเคนะครับ ให้ข้อมูลแค่นี้นะครับเดี๋ยวผม ลาไปก่อนนะฮะก็ฝาก ช่อง YouTube ผมด้วยนะ ช่องพี่วิคนฝั่งทวยนะฮะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe อะไรก็ได้นะเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน อีกครั้งในคราวหน้านะครับผมติดตามกันนะครับผมบ๊ายบาย เย่เย่เย่